โรงเรียนเบญจมมหาราช มีจุดเริ่มต้นจากการจัดการศึกษาตามนโยบายของรัฐบาลไทยในสมัยรัชกาลที่ ห้า โดยในปี สองสี่สามเก้า พระญาณรักขิตได้มอบหมายให้พระมหาอ้วนติสโสและคณะรวบรวมอุปกรณ์การศึกษาจากกรุงเทพนำมาที่จังหวัดอุบลราชธานี เพื่อจัดตั้งโรงเรียนขึ้นภายในบริเวณวัดสุปัตนาราม เมื่อ พ.ศ. สองสี่สี่ศูนย์ โดยใช้ชื่อว่า โรงเรียนอุบลวิทยาคม และพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้า พระราชทานทรัพย์จำนวนสิบชั่ง เพื่อเป็นทุนในการใช้จ่ายการเรียนการสอน ต่อมาโรงเรียนอุบลวิทยาคมมีจำนวนนักเรียนที่มากขึ้น ทำให้โรงเรียนคับแคบและชำรุดทรุดโทรม ทางราชการในขณะนั้นได้สร้างโรงเรียนขึ้นใหม่ที่มุมทุ่งศรีเมืองทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือ ในปี พ.ศ. สองสี่ห้าแปด โดยสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ เจ้าฟ้าจักรพงษ์ภูวนาถ ซึ่งเสด็จมาตรวจราชการที่มณฑลอุบลราชธานีในเวลานั้น ทรงเป็นประธานประกอบพิธีเปิด และได้ประทานนามโรงเรียนว่า โรงเรียนเบญจมมหาราช เพื่อเป็นอนุสรณ์ถวายแด่ ร.ห้า จนถึง พ.ศ. สองสี่เจ็ดเจ็ด ก็ประสบปัญหาสถานที่เรียนคับแคบอีกครั้ง จึงได้แบ่งนักเรียนเป็นชั้นต้นๆ แยกให้ไปเรียนที่อื่น โดยใช้อาคารสโมสรเสือป่าเก่า แต่ก็ก่อให้เกิดความไม่สะดวกในการปกครองและการดูแลการสอน ต่อมาจังหวัดอุบลราชธานีได้รับงบประมาณจากทางราชการกว่า สี่หมื่น บาท เพื่อจัดสร้างอาคารเรียนหลังใหม่เพิ่มเติมบริเวณกรมทหารเก่า ซึ่งย้ายไปตั้งอยู่ที่อำเภอวารินชำราบตั้งแต่ปี สองสี่เจ็ดหนึ่ง ปัจจุบันเป็นค่ายทหารบกที่ ยี่สิบสอง เมื่อสร้างเสร็จรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการในสมัยนั้น มาเป็นประธานพิธีเปิดเมื่อวันที่ เจ็ด เมษายน พ.ศ. สองสี่เจ็ดแปด ในนามโรงเรียนเบญจมมหาราช การที่โรงเรียนต้องมีการย้ายที่ตั้งอีกครั้ง เนื่องจากใน พ.ศ. สองห้าหนึ่งหนึ่ง ถึง สองห้าหนึ่งสอง ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีในขณะนั้น ได้ตกลงกับกระทรวงมหาดไทย และกระทรวงการศึกษาธิการ ในการยกที่ดินโรงเรียนเบญจมมหาราชให้ใช้เป็นศาลากลางจังหวัดแห่งใหม่ ในการดำเนินการดังกล่าวนี้ทางจังหวัดไม่ได้แจ้งให้ทางโรงเรียนได้ทราบล่วงหน้า เพราะทางโรงเรียนรู้เรื่องนี้ก็ตอนที่มีการส่งเจ้าหน้าที่มาทำการวางผังแล้ว ทางราชการจึงได้อนุมัติงบประมาณ สิบเอ็ด ล้านบาทเศษ สร้างโรงเรียนขึ้นใหม่ เพื่อให้โรงเรียนเบญจมมหาราชย้ายไปอยู่ตำบลท่าวังหิน ซึ่งเป็นที่ราชพัสดุ โดยในขณะที่กำลังสร้างหลังใหม่นั้น โรงเรียนหลังเก่าก็ยังทำการสอนต่อไป เพื่อรอให้โรงเรียนที่กำลังสร้างใหม่ ส่วนศาลากลางจังหวัดก็ดำเนินการก่อสร้างไปพร้อมๆกันจนแล้วเสร็จ จึงได้ทำการย้ายนักเรียนออกจากหลังเก่ามาโรงเรียนใหม่แห่งนี้ในปี พ.ศ. สองห้าหนึ่งหก ในนามโรงเรียนเบญจมมหาราชตามเดิม